ศาสตราจารย์ดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกล่าวว่าสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.มุ่งเน้นให้บริการ Shared Service เพื่อส่งเสริมสนับสนุนผู้ประกอบการด้วยองค์ความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมให้มีความเข้มแข็งในการประกอบธุรกิจที่ถือว่ามีศักยภาพทางด้านของการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันทั้งภายในประเทศและต่างประเทศซึ่งนวัตกรรมเครื่องทอดสุญญากาศเป็นผลงานล่าสุดของโรงงานบริการนวัตกรรมอาหารศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมอาหารสุขภาพวว.โดยวิจัยและพัฒนาขึ้นเป็นการให้บริการใหม่ของวว.เพื่อตอบสนองให้กับผู้ประกอบการที่สนใจเป็นการให้บริการใหม่ของวว.เพื่อตอบสนองให้แก่ผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจทั่วไปที่ต้องการเป็นผู้ประกอบการในด้านของการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรให้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพอาทิทุเรียนขนุนกล้วยสับปะรดฟักทองมันเทศกระเจี๊ยบเป็นต้นทั้งนี้การประกอบธุรกิจอาหารสุขภาพจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการนำเทคโนโลยีเข้าไปช่วยให้กระบวนการผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นสำหรับเครื่องทอดสุญญากาศมีปริมาณการทอดต่อรอบ 65 กิโลกรัมต่อครั้งสร้างระดับสุญญากาศสูงสุดได้ถึง -720 มิลลิเมตรประหลอดอุณหภูมิที่ใช้ในการทอด 80-95 องศาเซลเซียสโดยใช้เวลาทอดอยู่ที่ 60-80 นาทีต่อครั้งซึ่งขึ้นอยู่กับประเภทของวัตถุดิบปริมาณน้ำมันที่ใช้ในการทอดต่อรอบ 600 ลิตรและสามารถนำน้ำมันใช้ทอดซ้ำได้ถึง 20 ครั้งต่อน้ำมัน 1 รอบโดยน้ำมันยังคงมีประสิทธิภาพที่ดีและปลอดภัยต่อสุขภาพระบบสลัดน้ำมันภายหลังการทอดใช้เวลา 25 นาทีกำลังการผลิตต่อการใช้น้ำมัน 1 รอบที่ 600 ลิตรประมาณ 1,000 ถึง 1,300 กิโลกรัมโดยผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการทอดจะมีคุณภาพสม่ำเสมอไม่อมน้ำมันถูกหลักอนามัยมีอายุการเก็บรักษาได้ยาวนานถึง 1 ปีแต่ยังคงคุณภาพผลิตภัณฑ์ทางด้านของกลิ่นสีรสชาติยังคงใกล้เคียงกับธรรมชาติ